เอาครับตอนเที่ยงมาหาเลาะบ้านหนองห่างบ้านหางสูงอีกแล้วเนี่ย มาหาเลาะเบิ้งแถวริมอ่างเก็บน้ำบ้านเพชรครับเพิ่นหาอย่างกันเนาะเนี่ยเนาะ เอาได้บ่ครับได้บ่ได้ปลาบ่น่ะ ไทยบ้านใดครับเนี่ยมาหาปลาเนี่ย เป็นไทยบ้านดอนบ่ <laughs> โอ้ยมาพ่อคนบ้านดอนไอเดือนลำกันอีกครับเนี่ยมาหาปลาอยู่อ่างเก็บน้ำบ้านเพชร โอ้หมาดบ่รอดเลยเนาะ นี่ครับไอริสกับ หน้าเราเนี่ยมาหาปลาแล้วเนี่ย หน้าเตี้ยครับกับกับไอริสกับมาหาปลา อ่างเก็บน้ำบ้าน เพชร ฟังทั้งบ้านห่างสูงครับโอ้มาตอนช่วงเที่ยงกับวิวสวยกันนะพูดละ เลียวเห็นภูตะเภาครับ ทั้งพุ่นก็จะเป็นบ้านอย่างก็บ้านกุดขอนแก่นบ้านเมืองคงหมดแล้วครับ อืมฝั่งซ้ายนี่ก็จะเป็นทั้งบ้าน เพชรครับฝั่งโรงเรียนเพชรวิทยาคารเพียฝั่งบ้านเพชรครับ เหลียวเบิ่งไปก็เห็นผู้ยัวก็เห็นพูดละเอาให้ฝุ่นคือฝนตกพูดละ โอ้วิว บรรยากาศควายเหรียญน้ำครับนี่ก็จะเป็นคลอง ริมอ่างเก็บน้ำบ้านเพชรครับเนี่ยอยู่ตรงด้านหน้าของทรงคือคาเฟ่นี่แหละครับ เนี่ยทรงคือคาเฟ่อยู่ติดอ่างเก็บน้ำบ้านเพชรเลย <laughs> วันนี้ช่างสายชนครับช่างสายชนมาจากบ้านดอนไก่เทือนครับ มาไอ้นั่นก็ตกแต่งปรับปรุงร้านให้ทรงคือคาเฟ่เนี่ย
นี่แต่สร้างบ้านดอนอะไร
เออทีมงาน วัยรุ่นบ้านดอนไก่เทือนครับ
บ้านอื่นเพิ่นบ่รับ
<laughs>
บ้านดอนตีแตกหมดแล้ว
โอ้เฮ็ดสวยครับงานดีฝีมือดีอยู่แล้วเนี่ย เอา ยามไปหาเลาะเบิงทรงคือคาเฟ่ในร้านอยู่ครับ บรรยากาศช่วงเที่ยงเป็นยังไงเนี่ยบ่เคยมาจากเที่ยงมาแต่ตอนแรงๆ โอ้ย่างเขามา เอาเพิ่นเฮ็ดอย่างกันเนาะเนี่ยเนาะ มาตรงเวลาพอดีป่ะเนี่ยกินข้าวเที่ยงดิเนี่ย
เที่ยงครับ
โอ้ <laughs> ได้ยังกันกินเนาะเนี่ยเนาะ
ได้ได้เวลาเที่ยง นี่ของพ่อสร้าง
โอ้ย
ของพ่อสร้าง
ป้าน่าเป็นตาแซ่บนะครับตำบักหุ่งแกงไก่แกงไก่
กับเขาพ่อสร้าง
ป้ากินข้าวเที่ยงแหม แกงไก่กับตำสมบักหุ่งครับเนี่ยอยู่
สั่งเลย
ร้านทรงคือคาเฟ่ครับ
ไหนกูมีคน
ไปกินข้าวเที่ยงกันอยู่ตอนนี้
มาแม่ไม่กินข้าวแม่
เนี่ย เนี่ยทีมงานช่างสายชนครับ อืมวันเอามีนักกึบตอนเที่ยงเนี่ย
มีมีนิดหน่อย
เอา แวะมาทรงคือคาเฟ่ช่วงเที่ยงครับบรรยากาศนี่แหละจังซี่แหละก็ห้อนๆจักหน่อย แต่ก็สวยอยู่ครับเอาย่างขึ้นไปเบื้องข้างเทิงดูเป็นยังไงครับโอ้ด้านข้างเนี่ยเรามีสระบ่ค่อยมายามหมู่ เว้นจากเที่ยงครับมาแต่ตอนแรง เอาย่างขึ้นไปข้างบนครับไปเบื้องดูบรรยากาศ ตอนเที่ยงเป็นยังไงครับ ตอนเที่ยงที่ทรงคือคาเฟ่เนี่ย
เข้าเลยครับเลย
เนี่ย ครับเดี๋ยวเบื้องไปกะทางพุ่นเป็นบ้านน้องค้าครับ พวกทางพุ่นก็เป็นบ้านดอนไก่เทือนครับพวกละทาง ทางบ้านผมมาจากทางพุ่นแหละ นี่ครับวิวประมาณช่วงช่วงเที่ยงครับ ครับทรงคือคาเฟ่ช่วงเที่ยง ป้าเหลียวเห็นภูตะเภาสวยงามครับเบิ้งด้วยตาเปล่าสวยดีนะครับเนี่ย เบิ้งในกล้องอาจจะบ่สวยปานใดครับ เบิ้งด้วยตาเปล่าบอกเลยว่าโอ้ ใหญ่เจินเทินเลยครับภูตะเภาบ้านเฮาครับ ฟังพูดก็จะเป็นทั้งบ้านแท่นหมดครับ ฟังทั้งบ้านหนองโดนบ้านแท่นเขตไปทั้งไอ้ หนองเรือหมดนะครับเดี๋ยวไปไกลเราเห็นภูเวียงครับภูเวียง อันนี้ก็จะเป็นภูตะเภา ป้าเหลียวเห็นภูแล้วครับทั้งฟังอำเภอเกษตรสมบูรณ์ครับ ภูขีภูคิงหมดละอันนี้เป็นภูยวกนะครับ โอ้ยฟ้ามืดๆทั้งฟังทั้งบ้านธาตุฝนขึ้นที่ตก อ่าทั้งพี่ก็จะเป็นบ้านเพชรครับบ้านเพชร บ้านเพชรบ้านกวางโจรครับฟังทั้งเนี่ย โอ้ไทยบ้านเพิ่นก็มาหาปูหาปลาครับ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายกันต่อแถวนี้เพิ่นก็ได้เฮ็ดนาครับเนี่ย เพิ่นกำลังไถคาด เตรียมแปลงเฮ็ดให้เฮ็ดนากัน นี่เป็นพื้นที่บ้านห่างสูงครับบ้านห่างสูงตำบลบ้านดอน อำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิบ้านเฮาครับ ป้าพวกไทยบ้านเพิ่นเอางัวเอาควายมาเลี้ยงครับ นี่บรรยากาศอ่างเก็บน้ำบ้านเพชรฟังทั้งบ้านห่างสูง ผมถือว่าวิวสวยมากเลยครับ มองเห็นวิวสามร้อยหกสิบองศาเลยเลียวจาก อ่าทรงคือคาเฟ่ครับ โอ้ยมาหาเลาะตอนเที่ยงครับทรงคือคาเฟ่ สวยงามบรรยากาศดีอีกแบบนึงครับ ก็อาจสีสีฮ้อนๆเอาๆจังหน่อยแน่แต่ก็สวยงามครับ มองเห็นภูตะเภา สวยงาม นี่แหละครับบรรยากาศช่วงเที่ยงครับ ทรงคือคาเฟ่ บรรยากาศบ้านบ้านบ้านเฮาครับเลี้ยงงัวเลี้ยงควายหาปูหาปลาครับ บรรยากาศริมอ่างเก็บน้ำบ้านเพชรครับฟังบ้านห่างสูง